ขอบพระคุณกำลังใจจาก FC ทุกท่านทั่วโลกนะฮะ เราได้ประกาศศักดาแล้ว
เดินครับ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว เสือพาไปครับมารายงานตัวครับ
เดินต่อไป ยอดมากเลยสายดาว
เออนั่งข้างนอกก็ได้
ไม่นั่งข้างในเลยครับนั่งเย็นๆเนี่ยนั่งเย็น
นั่งข้างในนั่งข้างในอ่ะ
ๆนี่เราจะได้ไม่ลื่นไม่ไหลครับ
เลยโอเคโอเคเดี๋ยว FC เราไปรับรางวัลก่อนนะฮะ
เอามาใกล้ๆกัน ตั้งแล้วตั้ง เอาไลฟ์สดเราการรับรางวัล
พา FC มาร่วมยินดีด้วย
จริง
มหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกเนาะ
ครับผม
แต่ละภาคีสุดยอดมาก ที่1 2 3 1 2 3เลยค่ะ
เดี๋ยวนะหามุมกล้องสวยๆก่อน โอเค
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเค
โอเคสวยแล้วครับ
ไอ้นี่ค่ะเงินสดมูลค่าเท่าไหร่คะ 3,000 บาทนะคะ
เฉลยแล้วนะฮะได้รางวัลที่
หนึ่
หนึ่ง
ง
ยินดีด้วยจ้า
ระวังบังกล้องพี่เขานะคะ สุดยอดมากเลยนะคะสุดยอดไหมโลกด้วยขอบคุณค่ะ
เรามีป้ายด้วย ลืม
โอ้โห
ไม่ FC ดูใช่ไหมคะ FC
FC กำลังดูไลฟ์สดทั่วโลกเลย
กำลังดูไลฟ์สดทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ให้กำลังใจคนสุรินทร์นะ
เดี๋ยวกดไลค์ด้วยเดี๋ยว
อะไร ที่
ที่หนึ่ง
ร้อยค่ะ
สุดยอดเลย อันนี้มอบไปด้วยไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไป ไม่ใช่พรุ่งนี้คือประชุมประจำเดือน
ใช่เดี๋ยวจะมีให้รับรางวัลเกียรติบัตร
ครับ
เกียรติบัตรกับท่านผู้ว่า
อ๋อ
ที่สารกลางจังหวัด
วันไหนวันไหนนะ
วันที่27
27
ช่วงเช้า
27ช่วงเช้า
เดี๋ยวจะโทรแจ้งเนาะ อันนี้เก็บไว้ก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
วันที่ 27 ต้องไปรับเกียรติบัตรกับท่านผู้ว่า
ใช่
โอ้โห FC เป็นไงฮะ
เดี๋ยวผู้ว่าพิจิตรนะ
อะไรนะ
ผู้ว่าพิจิตร
ที่
แต่ว่าท่านชื่อท่านเป็นผู้ว่าสุรินทร์แต่ชื่อพิจิตรบุญทัน
ผู้ว่าท่านชื่อพิจิตร
ไม่ใช่ผู้ว่าพิจิตร
ไม่ใช่ผู้ว่าพิจิตรนะ
ท่านชื่อพิจิตร
ท่านชื่อพิจิตร
บุญทัน
บุญทันแต่ว่า
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
ราชการจังหวัดสุรินทร์ ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานทุกท่าน
แล้วใคร
เดี๋ยวถ่ายรวมเนาะอีกถ่ายรวมนะครับ
คนที่สองใครคะคนที่สองเอวนะ
บอกว่าผมมาแบบไม่ตั้งตัวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ธรรมดา
ซูเปอร์ตัวจริงเลย ไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานทุกท่าน
แล้วใคร
เดี๋ยวถ่ายรวมเนาะอีกถ่ายรวมนะครับ
คนที่สองใครคะคนที่สองเอวนะ
บอกว่าผมมาแบบไม่ตั้งตัวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ธรรมดา
ซูเปอร์ตัวจริงเลย ไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มือแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ไว้ถือตอนสุดท้ายนะคะบอกท่านสามิตนะ
คุณทิตยายินดีด้วยนะเสือขอบคุณนะครับผมนะขอบคุณนะครับ คุณวิไลวานนะฮะ คุณเฮียงนะครับผมนะ ป้าติ๋วนะฮะ
ถ่ายรูปรวมกัน
ครับผมนะครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมกันก่อนนะฮะ FC นะครับ
ปีหน้าเอาปีหน้าใหม่
เห็นดูกล้องให้พี่หน่อยเห็นทุกคน
เห็นค่ะ
กดไลค์ให้เลยนะคะ
โอ้มีคนดูตั้ง300อ่ะ คนดูตั้ง300คน
เราเวลาไลฟ์สดคนดูสองคน
คนเดียวก็ดีใจแล้ว
คนเดียวก็ดีใจแล้ว
เดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาช่วยไลฟ์
เนาะไม่อะไรของไลฟ์เรา ไลฟ์หน้าสำนักงาน ที่จัดตลาดนัดพาณิชย์ทุกวันศุกร์เนาะแต่เดือนนี้รู้สึกจะเป็น3 วัน มีพุธไหม เดือนหน้าเนาะแต่ทุกวันศุกร์มีแน่นอน
อยากให้ฉันถ้าเป็นวันเวลาราชการ
ไม่
ทำงานนะ
ไม่เป็นไรทำตั้งแต่
มาช่วงเช้า
ทำงาน
เช้าเลย
อ๋อ
เช้าวันศุกร์นะคะเดี๋ยวหนูจะมาค่ะ
ตั้งแต่ 6 อ๋อเช้าวันศุกร์ตั้งแต่6 โมงนะ
อ๋อได้
จากตรงไหน
มาขาย
ได้ได้
เนี่ยหน้าสำนักงานเนี่ยตรงนี้เป็นป้าย
อ๋อหน้าสำนักงานเลย
ตรงป้ายมันจะมีเต็นท์
ทุกวันศุกร์ใช่ไหมคะท่าน
นี่ตัวนี้กางเต็นท์แล้วท่านดูแล้วกางเต็นท์แล้วทุกวัน
ทุกวันศุกร์ทุกวัน
อ๋อ
ศุกร์
ศุกร์ใช่ไหม
ตอนนี้ทุกศุกร์ ท่านออกไปก็เนี่ยกางเต็นท์แล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็เอาของมาวางขายพรุ่งนี้วันศุกร์เนาะ
ทุกวันศุกร์
ท่านก็มาอะไรเลยเพื่อให้ กำลังใจคนขายแล้วก็อยากเชิญชวนคนมาซื้อด้วย
ถือว่าเป็นการดีนะ
ใช่เพราะชาวบ้านเขามาขายตรง
อืม
วันนี้วันที่27มาทั้งหนึ่งสองสามใช่ไหมคะที่จะได้
ใช่ไหน
ค่ะ จะเอายี่ห้อไหนคะบอกได้เลย
ซาโตเหรอ
การดู
เอาแซตองหรือโลตัสก็ได้แซตองดังมากแซตองดังมากตอน
เจอจอง เออ
แต่ตรอง
นี้
แต่ตองเอาห่อกระดาษมาด้วยนะ
ใช่แซตอง ได้เลยค่ะ ชอบรสไหนคะมีหลายรสนะคะ
อ๋อเป็นกลิ่นเป็นรสชาติ
กล่อม กล่อมทุ่งมันจะมีกล่อมทุ่ง
ใช่ค่ะเขาทำมาเหมือนไวน์เลยนะคะ
อ๋อ
ลักษณะคล้ายไวน์เขาอัปเกรดจากสาโทเป็นไวน์
มันจะมีอะไรนะกล่อมทุ่งแล้วก็อะไรนะละลื่น
ใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรกล่อมทุ่งละลื่นอะไร
ค่ะมีประมาณสี่ห้าค่ะ
สี่ห้าชื่อ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านมากนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันปีหน้า
ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
รางวัลปลอบใจค่ะ
อ๋อ ขอบใจ ขอบใจ อ๋อลืม เนี่ย
ถ่ายภาพนิ่งเหรอ
ขอบใจนะคะปีหน้าเอาใหม่นะ ชัวร์มาขอถือป้ายอีกรอบหนึ่งหนูถือป้ายอีกรอบหนึ่ง
คือคุณแม่เดี๋ยวค่ะ ไม่ไป
แน่แน่
FC
ป้าย
นี่นะฮะ ชัดๆเลยนะฮะพารางวัลมาให้เห็นชัดๆจะหน้าจอแบบนี้นะครับผมนะฮะ
เอามอบยังไม่ได้มอบป้าย
เลยครับเชิญเลยครับ
มอบยังไม่ได้มอบ
วันนี้ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีพลังกำลังใจจาก FCTP ทุกท่านทั่วโลกนะครับผมนะ
เดี๋ยวยายจิวเหมือนเดิมนั่น